ส่วนในบอกเขากิน อืม น้ำลายแตกหามันเนี่ย
ใจหลาย
<laughs> ตายบ่ อืม
โอ้โห
คน
เป็นไงเข้ากันไหม
เข้ากันไหม
ตัวไหนตะกูหวัสดีค่ะเนี่ยหวัสดีค่ะหวัสดีค่ะรอบสอง
วันนี้จะไป
ไม่ได้ออกจากรถตัดดูตอนนี้
จะกินยังมาเนี่ย
กินหยังไปสั่งอีหยังมา
แซลมอน ไข่กุ้งแล้วก็ไข่ปลาแซลมอน
อ๋อ
มีแซลมอน กินบ่เป็นล่ะ พยายามพยายามหัดกินอยู่แม่ถามเบิ่งจะกินให้เบิ่งว่าสิแซ่บบ่แซ่บตำตำปลาตำแซลมอน สั่งมาแล้วครึ่งกิโลซ่า
สั่งปลาแซลมอนมาครึ่งกิโลป่ะนะพี่น้อง
เออ
แล้วก็ไข่
นี่ครับ
ไข่ปลาแซลมอน
อ๋อไข่ปลาแซลมอน
ไข่ปลาแซลมอน
แล้วก็ไข่ปลาแซลมอนนะครับดูกันว่าปลาแซลมอนจะมาอย่างไง อันนี้จะกินอะไรเนี่ย
ก๋วยจั๊บอุบล
กินก๋วย
ไปกินก๋วยจั๊บอันนี้ยังก่อนนครพนมมาแล้วแล้วอยากกินก๋วยจั๊บ
<laughs> มากไก่ไปจะกินก๋วยจั๊บอุบลเดี๋ยวรอครับปลาแซลมอนครับ ปลาแซลมอนครึ่งกิโลปะนะปะปะ ตุปลาครึ่งกิโลเจ็ดร้อย มาแล้วครับมาแล้ว เออ
โอ้โห
เด็ดปาก
ยังยังไม่เริ่มถ่ายทอดสด
อ้าว
นี่เหรอจะมา
เทียนไป
ใส่ไข่
เอาปาก
อ๋อ
ไปทำปากอีเก๋ไปทำปากมา
สายฝอ
นี่ครับ
เดี๋ยวไปเอาอีกก่อน
เอาปากลองไปปาก
จะพลาดเล่นยังละ
เดี๋ยวจัดให้
ดูฮะแต่ละคนกินนะครับผม
ถอดเสื้อ
อืม เดี๋ยวเก๋กินก่อนฮะ
เริ่มสิ
เก๋กินเป็นว่าเดี๋ยวดิบดิ เออ
สี่สั่ง
มาจับกล่องเลยจนกินว่าเป็นลองซิมมึงเลยแล้ว ก่อนในบอกเขากิน อืม น้ำลายแตกหามันเนี่ย
ใจหลายพูด
<laughs> ตายปะ อืม อืม เป็นไงครับเป็นไง
พี่พัดอ้ำหรือยังกินยัง
ไม่ใช่ไม่เป็นไร
อืม <laughs>
อันนี้เนื้อปลาโอครับ
นี่ครับ ดูเลย สุดยอดมากเลยนะฮะ
เอากินแล้ว
ต้องได้
ครับผมกินเลย
เจ้าของกินไง
เดี๋ยวตากล้องกินน้ำก้น
เอาไหม
มากกันมากกัน
เย็นดิ
ไปไหน
ครับ
ใช่ไหม
แซ่บอย่าแซ่บ
แบบแบบ
ทำยำง่ายแต่ปะ
ปลา
ก็ยังเรียกโฟมเนี่ยไหม เรียกโฟมเย็นไหม
เอานี่
มันเหมือนแบบ ดูดหัวนมไหมเราลองทำลิ้นดู เรียกหัวนมไหม
อันนี้คืออะไร ซอยฝอยข้างล่าง
โชว์แล้ว
เออ
พี่ฟ้าข้างล่าง
ไหน
แซ่บปะเนี่ย
ก็ปรุงแล้วนี่แครอท
มันคืออะไรยังพี่
เอาอยู่ฟินแลนด์ตำแต่นี่แครอท
แค่รส
ไม่ใช่แครอทสีขาวน่ะ
เอา
นั่นแหละมันจะมีแครอท
ตระกูลเดียวกันตระกูลเดียวกัน
ใช่
เอาพ่อ
ก็นี่ไงแครอท
อันสีขาวล่ะ
อันนี้แครอท
หัวไชเท้า
ได้แค่คำเดียวกันนะแครอท
เอาละคำ
คำเทียมอย่าง
ไข่ปลาแซลมอน
แค่แบบ
แต่ของกับไส้ซอสหน่อยเนาะ
แบบแครอทขาวกับแครอทแครอทแดง
กินไม่ได้นานอีก
เคยเห็นในคลิปนึงที่แบบว่าเป็น เป็นพระเขาเรียกพระเรียกเนนอ่ะเขาเรียกว่าแครอท baby แครอท พระแหมอันนี้หน่อยแหมไปเต้นอยู่ในผาเรื่องคุ้นๆของวัยรุ่นแครอทมันแบบ
ดูร้านนะฮะดูร้านของเรานะครับผม ร้านก็จะเป็นนี้นะครับมีทุกอย่างครับร้านครับ
ไหน
ไข่กุ้งเอ้ยไข่แซลมอน
ไข่แซลมอนเป็นแบบไหน
ไม่ใช่ไข่ไข่แซลมอน
ไหนเราไข่แซลมอน
ไม่มันเป็นปลาอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่กุ้งแซลมอน
แซลมอน
ปลา
มันไม่ใช่
ไม่ใช่แซลมอนแซลมอนไข่แซลมอนไม่ใช่เป็น
อืม
ไม่ปลา
อันนี้ไม่ค่อยสุก
เรา
กินสดสด
อร่อย
ปลาอะไร
อันนี้ปลาที่ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ทะเลนะปลาอย่างเงี้ย
ปลามันอยู่ไหนอยู่เขื่อนเหรอ
อยู่แม่น้ำ
เดี๋ยวนี่ให้มันชิม
ไปกินแล้ว เอาอีกบ้าง
แซลมอนใช้บานมึงจะถามพระ
อันนี้อันนี้ทูน่า
เอาไข่แซลมอนมากินหน่อยดิ อร่อยไหมเนี่ย
นี่ใช่ไหม
ไข่แซลมอน
นู่นไงแซลมอน อ๋อ มึงรู้จักหอนแซลมอน
บอแมนว่าใครก็เริ่มงงว่าอันไหน
เอาไข่กลมๆมาละไข่บ่แปรเด้
มันไม่ต้องไอ้นี่อะไรเนี่ย
ไหน
ไข่หำก็เค็มเหมือนกันพี่บางครั้งมันก็ล้างบางครั้งมันก็ไม่ล้าง
อืม แล้วก็เป็นตุบๆตับๆเดียว
อมนะ นมนมไข่ เอาทิชชู่วะ
เริ่มปีกำลังกินเลย
เย็นเจี๊ยบ เย็นจนเสียวเขี้ยว
อืม
มองก็ประเดี๋ยวมองที่บ้านมาคอยว่าคอย
ตำใส่บักหุ่งนั่น รสจัดจัดเนาะ
หนูหัดกินอยู่นะพี่พัดแต่ว่าหนูกินไม่เป็นอ่ะพี่พัด
เอาตัวไม่กินบ่
เนี่ย
เอาขึ้นราคาแต่ก่อนเขามาซื้อประจำ
พี่พัดอ้าให้ดูหน่อย
โล
อือหือ อ่าฮะ หน่อยโพด
ได้น้ำหนักขึ้นไว้เถอะเด้อ
ไม้โพด
หลายโพดสุดเลย
นะ
อือหือ
พี่ก็เป็นบ้าพาตูเป็นย่างเด้อ ฟัง
ไม่ใช่เขาไม่ได้ ให้กุ้งเสียบเขา
ฮะ
กับกับ
แม่นไข่กุ้งแซ่บ
มันก็อันเดียวกันไม่ใช่เหรอโจอันนั้นอะ
ไหน
ไปจุ่มน้ำสองอัน
อันเดียวกัน
อันไหน
อันนี้มันจะเฮือนกว่ามันจะมี
ก็เอาอันนี้ใส่ตัว
ว่าอันนี้พอแล้ว อีกแล้วครับ มาอีกแล้วยังอะไรเนี่ย
เออไข่กุ้งแซ่บ
อันนี้เป็นไข่กุ้งเหรอ นี่นะครับไข่กุ้ง ไข่กุ้งของเรานะฮะอร่อยอร่อยนะฮะไข่กุ้งของเรา
ไม่ใช่ค่ะ ผมปู
ของเราจะกินแบบนี้นะฮะ
กุ้งกับปู
กุ้งกุ้ง
อืม
ถามพี่นี่
อืม
เพราะว่าพี่อยู่ฟินแลนด์พี่กินประจำ
อร่อยอ่ะ
อะไร กินเป็นปะแซ่บปะ
เนี่ยอร่อย
ครับครับครับ
ต้องทำอย่างนี้
มันกดกึด
แล้วทำ
กิน
อ้าว
กุ้งกับปลา
อ๋อก็ต้องกินไข่กับปลานี่
อืม
เข้ากันไหม
เข้ากันเข้ากัน
เพราะมัน
อร่อย
อย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อไหนโจกินเนี้ย
ใช่
เดี๋ยวผมไปกิน
ถ้ามันชุบมันจะหล่นลงน้ำหมดเลยนะ
น้องโจเลย
ต้องชุบน้ำจิ้มเหรอ
เดี๋ยว
ไม่อันนี้มันก็เค็มอยู่นะ
เออมาลองกันนะ
จิ้มนะ
โอ้ยเบิ่งมันเจ็บ
นะ
โอ้โห
พี่พัด เอ๊ะ
คน
พัด
เออ
เอา
ไม่ใช่นะ
เป็นไงเข้ากันไหม
อืม
เข้ากันไหม
อันนี้กับซอยจุอันไหนอร่อยกว่ากัน
นี่เลย อะไรก็ซอยจูนะ
คล้ายๆกัน
อ๋อคล้ายๆกัน เอาจะหมดแล้ว
เอาก็บอกเอา
กินหีกินได้เลย
อ่าโจโจโจอ่ะ
ไว้ปากกาปากกา
เขาอามกินดิ สิบ่เงินกินจวดเลย
ก็จะปีกิน
เออมันก็เข้ากันอยู่นะ
โอ้
อ๋อ
จะขึ้นดีเนาะ อืมเอาแต่พี่ป้า
ขึ้นดังที่เนาะ
เอาเลย
เก็บอาการ
เอาเลยพี่ป้านะ
มากินอันแบบต้นเนี่ยเนาะ
พี่พัดก็กินอันเขียวๆให้ดูก่อน
ก็กินแล้ว
เรายังไม่เห็นยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเอาหน่อยคำนึงคำนึง
อืม
พี่กินบ่ได้เนี่ย
มันจะคืนขึ้นดัง
หายเป็นหวัดเลยเนี่ย
อืม
เพราะไข่กุ้งอร่อย
อ่า <laughs> โจยอมได้ไหมอ่ะ <laughs>
เฮ้ยกินอะไร
อ้าว
นี่เป็นไงเยอะๆเลยกันเยอะๆกินกิน
ปิดคลิปให้แน่อย่าลืมกดติดตามอาร์มสเลอร์ปี้นะเด้อค่ะ
กดไลค์กดแชร์ครับ
<laughs> ขนาด <laughs> กดไลค์กดแชร์ค่ะ
สับสไครต์เป็นทีละสองครั้ง
ครั้งเดียว สองครั้งเนี่ยก็เศร้าติดตาม
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
จะกดติด
วันนี้ก็สิยาวๆกันไปค่ะ เพราะว่าเขาชาร์จแบตมาเต็มที่ค่ะ สวัสดีค่ะ